เรื่องของครอบครัวเนี่ยเวลาที่บางทีภรรยาของหลายๆบ้านเนี่ยอาจจะมีการงอนง่ายๆบางทีก็น้อยใจซึ่ง อาการงอนของผู้หญิงเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับในฐานะที่เราเป็นมุสลิมเป็นผู้ศรัทธาผู้ชายเนี่ยเราก็เป็นอามิรของครอบครัวหรือว่าเป็นผู้นำของบ้านเนี่ยสิ่งที่เราต้องรู้คือคุณลักษณะของผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยไม่เหมือนกันผู้ชายเนี่ยถูกสร้างต้นกำเนิดเนี่ยมาจากดินส่วนผู้หญิงเนี่ยถูกสร้างมาจากกระดูกซี่โครงดังนั้นในหลักการอิสลามจึงมีคำอธิบายเรื่องนี้ชัดมากว่าผู้หญิงเนี่ยได้ถูกสร้างมาจากกระดูกซี่โครงเป็นชิ้นส่วนที่ปกป้องหัวใจนะครับแล้วก็เป็นส่วนที่งอด้วยจะไม่ดัดเลยก็ไม่ได้แต่ถ้าจะดัดแรงเกินไปก็อาจจะทำให้หักได้เช่นเดียวกันดังนั้นเมื่อเราเกิดความเข้าใจเนี่ยว่าผู้หญิงเนี่ยมีวิธีคิดมีกระบวนการตัดสินใจไม่เหมือนผู้ชายการสื่อสารหรือการแสดงออกมาเนี่ยบางทีผู้ชายไม่เข้าใจนะครับทำไมบังกลับมาบ้านเนี่ยจะต้องมีเรื่องอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวก็ปัญหานู้นเดี๋ยวก็ปัญหานี้ในที่สุดเนี่ยอัลลอฮ์จะให้ประสบการณ์เรียนรู้เข้าใจว่าสิ่งที่มันเป็นปัญหาจริงๆคือเราเนี่ยเป็นผู้ชายเป็นสามีเนี่ยเธอเรียกร้องความสนใจเพราะเราอาจจะขาดความสนใจจริงๆผู้ชายเนี่ยจะคิดว่าเอ้ยฉันทำงานนะแค่นี้ก็เป็นบทพิสูจน์แล้วนะว่าฉันเนี่ยทำเพื่อครอบครัวถ้าฉันไม่รักเนี่ยฉันจะทุ่มเททำอามานะเหล่านี้อย่างเต็มที่ได้อย่างไรแต่ในขณะเดียวกันผู้หญิงเนี่ยเขาอยู่ที่บ้านผู้หญิงส่วนใหญ่อยู่ที่บ้านเป็นราชินีของบ้านสามีของเธอเนี่ยคือสิ่งที่เธอรอคอยทั้งวันเป็นโลกทั้งใบของภรรยาดังนั้นเมื่อกลับมาบ้านเนี่ยถ้าเธอเรียกร้องความสนใจสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือสนใจครับแค่นั้นเองต้องสนใจแล้วทุกอย่างเนี่ยจะคลี่คลาย